สบายดีพี่น้องกับข่อยสร้างมวล มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มารีวิวงานให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรถจกน้อยคูโบต้า U55 รุ่น 6 มื้อนี้พี่น้อง ผู้จัดการรับงานมาว่า บูชสลักหลวมว่าซั่นพี่น้องก็สิหลวมอยู่ดอกเบิ่งสภาพ ห่างกันเทะเลออยู่พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเฮาสิ ไปซ่อมไปแปลงกะ เดี๋ยวมารีวิว ดินจักหน่อยพี่น้องว่างๆงาน ไปเรื่อยๆพี่น้องงานหมูรถน้อยสบายๆมื้อนี้ ซิวๆสายลุยเพิ่นว่า เดี๋ยวก่อนเฮาสิไป ม้างไป แปลง หรือว่าไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวไปลอง ขับโยกเบิ่งก่อนพี่น้องว่าส่วนใดแน่ที่ว่าหลวม โคนกระบอกยกกระรวม พูดเข้ามากะหลวมแห้งเห็นบ่น่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เออนั่นน่ะ
เนี่ย ใช่แล้ว
หลังจากที่ลองไปเมื่อกี้นี่ ก็บ่รอช้าพี่น้องตอนนี้ ม้างออกกระจุยกระจายไปแล้วพี่น้อง บูชอยู่นี่ก็สองตัว เอาแก๊สตัดตีออกไปแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นแผ่นเพจรุ่นรถ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงาน ที่เราม้างออกมา อันนี้เป็นกระบอกยก อันนี้เป็น คอม้าบูมสไลด์ บูทอยู่นี่ก็หลายโตอยู่พี่น้อง ข้อยก็ได้เอาแก๊สตัดแล้วก็ตีออกไปแล้ว อันนี้เป็น ตัว I กับตัว U ตัว U ก็มีบูท4ตัวก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นสลัก เก่าที่ตีออกมาพี่น้อง แล้วก็ล้างแล้วก็เตรียมวัดขนาด เอาตัวอย่างไปสั่งของใหม่ อันนี้เป็น อาร์ม อาร์มกับบูทปลายอาร์มกับบ่มีมาพี่น้อง ต้องสั่งใหม่ อันนี้เป็น บูม บูมก็บ่มีหยังพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนหยัง บูทโคนบูมก็ยังดีอยู่ ของเก่าเป็นทองเหลืองอย่างดีเลย นี่ตอนนี้เราก็ได้ของใหม่มาแล้ว สลักใหม่บูทใหม่มา ครบแล้ว พร้อมประกอบอย่างเดียวตอนนี้พี่น้อง อันนี้เราก็ได้ประกอบข้อมาเข้าไปก่อนแล้ว ตอนนี้ก็ เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้ว มันห่างพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาแผ่นเหล็กมาห้อง หาแผ่นซิมมาห้องพี่น้อง บ่ห้องบ่ได้บ่ห้องเดี๋ยว มันสิกินเสือมันเดี๋ยวมันสิเสียหายหลาย ต้องหาแผ่นเหล็ก มาห้อง กันหลวมนำกันมันกินเสือนำพี่น้อง ขั้นตอนนี้เราก็ไล่ใส่บูมเข้าไปแล้วพี่น้อง ใส่บูมใส่ กระบอกยก แล้วก็เอาแผ่นเหล็กมาห้อง คอมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ต่อไปก็ติดเครื่อง ยกบูมขึ้นแล้วก็เอาอาร์มมาใส่ แล้วก็เอาปุ้งกีมาใส่ก็ ถือว่าแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป สำหรับ รถจกคูโบต้า U55 คันนี้ งานหมู นี่ตอนนี้เขาก็ได้ใส่ อาร์มเข้าไปแล้ว ใส่อาร์มใส่ปุ้งกี เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วตอนนี้พี่น้องพร้อมใช้งาน พร้อมลุยแล้ว ตอนนี้ก็ ปุกกีเพิ่นก็ถามเจ้าของเพิ่นเพิ่นบ่เปลี่ยนเพิ่นสิเอาลูกเก่า แต่ว่าเราก็ส่งลงกลึงไป เชื่อมหู เชื่อมหูแล้วก็กลึงหูใหม่พี่น้องเพราะว่าหูมันหลวม หม้องนี้มันบ่มีบูท ต้องเอาไปเชื่อมแล้วก็กลึงหูใหม่ ฟิตคือเก่าพี่น้อง ซ้ำได้รถใหม่แล้วตอนนี้ สลักใหม่บูทใหม่ ຖືວ່າແໜ້ນ ແໜ້ນເປຍະຄືເກົ່າ ສ່ຳຂອງໃໝ່ ພ້ອມໃຊ້ງານຕອນນີ້. ຕອນນີ້ກໍຈອດຖ້າເຈົ້າຂອງເພິ່ນມາເອົາໄປໃຊ້ງານຢ່າງດຽວຕອນນີ້. ດຽວກ່ອນເຈົ້າຂອງເພິ່ນຊິມາເອົາ ດຽວເຮົາຕ້ອງເອົາໄປລອງລະບົບເບິ່ງກ່ອນ ລອງເທສເບິ່ງກ່ອນວ່າໃສ່ຂອງໃໝ່ໄປແລ້ວ ນິ້ມປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມາແລ້ວ.